เปิดเพลงรักฟัง อยู่คนเดียว มีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ
มืออาชีพมากๆนะครับมันจะมีเนื้ออยู่
ไม่รู้ตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่มันก็ไม่รู้ มันก็ไม่รู้เมื่อไร โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักเธอนั้นเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน
เมโลเฮีย
ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
พวกกากก็ยังนอนอยู่
วันฉัน ทนไม่ไหว พยายามห้ามใจไม่ได้สักวัน อยากจะรู้จริงว่าคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร
เฮ้ยโซโล่โซโล่ มึงอย่านอน
ชี้ด้วยดิ มิกโซโล่
คอยบอกตัวเองว่าจะมีสักวัน
ไม่มีตื้อดื้อ
แต่จึงรอไปนานรอไปนานเท่าไร โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ เป็นเช่นไร เป็นจริงใช่ไหม โอ้โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดาย ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใร กับเขา สักครั้ง
ครับโอ้โหเป็นเกียรติมากนะครับที่เบนพี่เบนชลาทิศมาร่วมงานกับเรานะครับ
ไอ้เหี้ย
เป็นไงบ้างครับ
ก็
นี่คือตัวคุยอะ
ภูมิใจมากครับที่
ตัวคุยอะครับ
มีคนเทพๆเล่น
ครับ
guitar ของผม
ครับ
อาจารย์แมนครับ
ครับ
ครับ
ปรบมือครับปรบมือปรบมือครับปรบมือ
ด้วย guitar ของอาจารย์บิ๊กซึ่งเป็นสุดยอดนัก set up
ครับสุดยอดนัก set up นะฮะ
ถ้าไม่ได้อาจารย์บิ๊กเนี่ย
ครับ
คนละค่าไฟเขาขาย
ผมก็คงไม่มีผมในวันนี้นะครับ
ไม่มีในวันนี้เลยฮะขอบคุณครับ
ขายคนละค่า
สุดยอด
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ